สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาการหลังโควิด แล้วก็การฟื้นฟูร่างกายหลังโควิดนะครับ โดยอาการหลังโควิดเนี่ยประกอบไปด้วย ห้า อาการด้วยกันนะครับหนึ่งเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ก็คือจะรู้สึกเหนื่อยง่าย หายใจไม่ทัน หรือว่ารู้สึกหายใจลำบากครับ สอง ง่าย หายใจไม่ทัน หรือว่ารู้สึกหายใจลำบากครับ สอง มีอาการเมื่อยล้า ก็คือปวดตามข้อต่อหรือว่าข้อพับ หรือว่าปวดเมื่อยบริเวณใดบริเวณหนึ่งในร่างกายนะครับ สาม จะเกี่ยวข้องกับจมูก โดยจมูกเนี่ยจะรับกลิ่นได้น้อยลง หรือว่ามีประสิทธิภาพลดลงนะครับ เช่นเดียวกับลิ้น ลิ้นก็จะมีประสิทธิภาพในการรับรสได้น้อยลงเหมือนกัน แล้วก็อาการที่สี่ก็คือจะมีอาการแน่นบริเวณหน้าอก หรือว่ารู้สึกมีอาการใจสั่นอยู่เสมอ แล้วก็อาการที่ห้านะครับ จะมีภาวะเกี่ยวกับสมอง ก็คืออาการสมองล้านั่นเองครับ ซึ่งจะมีลักษณะมีอาการมึนงง รู้สึกไม่สดชื่น หรือว่าความจำไม่ดี หรือว่ามีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยครับสำหรับการฟื้นฟูร่างกายหลังโควิดนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยของการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยจะเจาะจงไปที่บริเวณปอด แล้วก็หัวใจ จากนั้นค่อยไปยังสมอง แล้วก็ค่อยไปยังกล้ามเนื้อนะครับ โดยจะมีวิธีอยู่ประมาณ เก้า วิธีนะครับสำหรับวิธีแรกๆนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการบริหารปอดก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายปอด หรือว่าการบริหารการหายใจนั่นเองนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับทำได้โดยการยกมือทั้งสองข้างขึ้นไปข้างหน้าตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หายใจเข้านะครับทางจมูก จากนั้นเอามือลงนะครับ พร้อมกับหายใจออกทางปากนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ปอดเนี่ยมีการขยายตัวมากขึ้นนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะครับ วางไว้ตรงที่หน้าอกนะครับ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยวางไว้ตรงบริเวณของลิ้นปี่นะครับ จากนั้นหายใจเข้าทางจมูกนะครับ แล้วก็หายใจออกทางปากครับ แล้วก็คอยสังเกตแล้วก็โฟกัสที่บริเวณของท้องนะครับ ให้ท้องเนี่ยมีการยุบ แล้วก็มีอาการป่องนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหายใจมากขึ้นครับวิธีที่สามนะครับ ก็คือนำมือทั้งสองข้างของเรานะครับ วางไว้บริเวณชายโครงกระดูกของเรานะครับ เสร็จแล้วทำการหายใจเข้าทางจมูกนะครับ แล้วก็หายใจออกทางปากนะครับ โดยให้โครงกระดูกของเราเนี่ยขยายได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยหายใจออกให้แผ่วลงนะครับ วิธีที่สี่นะครับ ก็จะทำการนั่งแล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทำการหายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็กั้นหายใจเอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นค่อยปล่อยลมหายใจออกมาทางปากนะครับ โดยให้ทำเหมือนกับว่าไอออกมานะครับ เล็กน้อย จะทำเหมือนกับเป็นการกระแอมออกมาโดยที่ไม่ให้กระทบบริเวณกล่องเสียงนะครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ วิธีที่ห้านะครับ จะเป็นเกี่ยวข้องกับการบริหารหัวใจนะครับ โดยวิธีที่ห้าเนี่ยจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิก ก็คือการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนมากๆครับ โดยจะโดยจะต้องเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะครับ ทำอย่างเช่นการเดินเร็วนะครับ แล้วก็จับเวลาดู สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆพัฒนาแล้วก็สะสมแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ วิธีที่หกนะครับ ก็จะเป็นการบริหารเกี่ยวกับสมองนะครับ โดยทำการให้สมองเนี่ยมีการ